ไปแล้ว
แล้วก็
เอาเลย <laughs> ปล่อยเลย
จับสูงๆ ไปแล้ว เฮ้ย ตกไม่ได้นะเว้ย ตกไม่ได้นะเว้ย มึงรีบไปให้ไวเลย เฮ้ย เฮ้ย ลอยแล้ว ไม่ใช่อะ เฮ้ย กลับบ้าน กลับบ้าน เฮ้ย ลอยไปแล้ว
พร้อมยัง ไปจี้เลย ไปจี้เลย
ไป ลงไป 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 ไป มันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เออ ไป โอ้ เฮ้ย เริ่มแล้ว
ได้ยัง ได้พร้อมแล้วก็ปล่อย ไปเลย
อันนี้ไปซื้อซีเจแล้วมีขายไหมน่ะ เบ็ดเบิดเนี่ย เดี๋ยวบอกไปซื้อไป
ใครอะ
เจี๊ยบ
ซื้อมาจากคุณเลย
ก็เจี๊ยบ โอ้ย เพนเพเพ
เออ เพนเพ จากคุณ จากคุณอย่างเดียว
ที่ว่าก็
ผมซื้อคนเธอซื้อมาจากคุณเนี่ย
ซีเจที่ว่า
บ้านที่อื่นมีหมู่บ้านตะคุณน่ะ ซื้อบงซื้อเบี้ยบ้านตะคุณอย่างเดียว เดี๋ยว
อยู่เรือไหนมาไอ้เจี๊ยบเนี่ย
มันอยู่เรือปาน
เรือไหน
มันอยู่ในเรือทางสวนเนี่ย
แต่
ใช่อะ
ทางสวนเรือไปทาง
นี่ติดเลย
เออ เดี๋ยวตอนนี้จะไปแล้ว
ไป
โอ้ย มันป่วย มันจะตายบนเรือไอ้เจี๊ยบ ไอ้เจี๊ยบมันคงตายบนเรือแหละ ที่มันอยู่บนเรือ
เออ
ป่วยไปแล้ว
อยากไปอยู่เรือเสร็จแหละ อยาก
คนแบบนี้
อยากจะนอน
มันผิดแหละ
คนอยู่
ชีวิตอยู่บนเรือ
อ๋อ อยู่เรือมา
อยู่ฝั่งเหรอจ๊ะ
โอ้ย อยู่ ไม่เคยอยู่บ้านหรอก
มีคนสองหลึงนี่เองไง
อยู่สองหลึง
มันเป็นคน
แต่มันใจดี ใจดี แต่ว่าที่มันคงตายบนเรือ มันป่วยอยู่ ถ้าไม่กินยามันคงจะตายแหละ ผมไม่ทำ ผมเอายาเบาหวานเมื่อกินนะ ไม่ใช่สูบกินนะ ถ้าเหม็นเงิน ถ้าเหม็นกินเดียวกัน เหม็นทำกินน้ำหมดเลย ตัวตายไง กินนะ กินนะ
เป็นไง เป็นเบาหวานเนี่ย
เออนะ
ได้จ้ะ ลงเฟซชุน
ไหนว่าเขียวดูวะ
อธิษฐานด้วยเหรอ
หนูนึกว่าต่อมันจะกลับมากินข้าวไงเจ๊
เฮ้ย วางรถ
เข้ามาอีกนิด เข้ามาก่อน
ไปก่อน ลงมา
ใครเช็คคนแถวบ้านเรานะ แล้วก็ชนมึงไง
ยังไม่ลอย
ไปหนูน้อย เดี๋ยวก็โดนสายไฟ โดนต้นไม้อะ เดี๋ยวได้จุดได้พะนั่น
ยัง
เดี๋ยวได้จุดกระทัดพะนั่นนะ
อู้ กูรำคาญ
เดี๋ยวใหม่ได้นะเนี่ย ใหม่อะเนี่ย ไม่ฟังมาที
คว่ำเลย ไม่
เอา ไม่ฟังนี่
ว้าว คิว ว้าว
ไหนมารู้แหละ แต่มึงมาแขนมึงอะ รถมาดอก เอาไปหน้ารถมานะ
อยู่ตรงนั้นแหละ
โน่น โน่น แต่เดี๋ยวให้มึงกินยามั่งนะ ยามันก็ให้มันกิน ของบนนอนได้ไงวะ มันไม่กิน ไอ้ตันหายใจ พอมันหลับแล้วมันจะยินเนอะ เราไม่หลับเราก็นอนไม่ได้ เทศมันก็เทศมัน ไอ้ตันยังว่าไม่ให้หมอเช็คกันทีเสาร์อาทิตย์อะ โอ้ย แพ้ไอ้ตัน เอาได้กูอ่ะ ได้
นอนที่ไหน ไม่ได้นอนเลย หายใจไม่
ก่อนนั้นนี่เฮ
หอบหืด
ยาเนี่ยมึงเอาไปหนีเนี่ย ก้อนไหนปอเล็กๆ ขายไอ้ตันน่ะ กูไปหาหมอปัญญารูด ตุยทางที่ชายโครงอ่ะ สองก้อนตุย
มีอะไรขึ้น
เอาไปให้ดูที ทำไมหายใจแบบนี้ คิวดู คิวดู ไหน
ไปแล้วนะ
คิวดู
มันจะขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้วนะ
ไหนลองปล่อยก่อน
ไหนดู ดู
ลองปล่อยก่อน ลงไปทางไหน
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
บายบายแล้ว
เร็ว เร็ว เร็ว
บายบายบาย
ดู
ให้ถ่ายเขาให้ด้วยนะ
ถ่ายไว้ด้วย
ให้ส่งให้พ่อเขาดูมั่ง จาน
ไฟมันจะไหม้ไหมเนี่ย
ตันอ่ะ ตันมันไหลน่ะ
หมูหมดเลยมั้งเหรอ
มีอะไรมันด้วย
เรียบร้อย
โอ้ย โยนแรก โอ้ย
เอ้า หยุดก่อน